กรมบัญชีกลางเตรียมทบทวนเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการใหม่ คนเตรียมตัวสอบราชการเอายังไงดีไปฟังคำตอบกัน หลังจากที่มีข่าวว่ากรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณและสำนักงานกพอยู่ระหว่างพิจารณาเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสม ในการปฏิรูปเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการใหม่ทั้งหมดเนื่องจากมีการเบิกจ่ายงบประมาณมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี ยังไม่รวมงบประมาณด้านบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับซึ่งถือว่างบประมาณรายจ่ายดังกล่าวสูงมากนั้น คนเตรียมตัวสอบข้าราชการอาจจะเริ่มกังวลนะครับแต่พี่เกม Beary Tutor เองครับมองว่าแนวทางดังกล่าวครับยังอยู่ระหว่างการพิจารณา และในปัจจุบันนะครับอาชีพข้าราชการยังคงเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงสูง มีเส้นทางการเติบโตของสายอาชีพและค่าตอบแทนที่ชัดเจน ดังนั้นอาชีพข้าราชการจึงยังมองว่าเป็นตัวเลือกที่ยังดีมากๆอยู่ โดยในช่วงปลายปีนี้ครับก็มีการเตรียมเปิดสอบข้าราชการท้องถิ่น และในช่วงต้นปีหน้าครับสำนักงานกพก็เตรียมเปิดรับสมัครสอบกพภาคกกันแล้ว เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับใครที่อยากเป็นข้าราชการครับก็เตรียมตัว